No. วันหยุดวันหยุดของครอบครัวหิมะลงนิดๆนะคะ นี่เลยกำลังทยอยลงค่ะ แป๊บเดียวตกมาเรื่อยๆค่ะ <laughs> อากาศหนาวเย็น โอ้ไอ ไอสิ โอ้ไอ โอเค darling Becky.
I own my butt.
I know. <laughs> แบกไอค่ะน้องนรินกับเลือดแบกไอ โอ้โอ้หมามีลื่นหมามีลื่น อ่ะมามาจ้ะเพื่อนๆที่รักค่ะเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเนาะก่อนจะออกไปหาช้อปปิ้งกันค่ะหิมะได้เริ่มลงหยุดน้อยแล้วค่ะ ก็มีขาวติดดินน้อยเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าฝนตกกำลังหยุดค่ะ ฝนตกกำลังหยุดแม่บ้านก็เลยถือโอกาสออกมาเดิน ถือโอกาสออกมาเดิน เล่นออกลดพุงประมาณเนี้ยเนาะค่ะเนาะฝนได้ลงเม็ดหยุดตกตะกี้นี่ เดี๋ยวก็จะพาออกไปช้อปปิ้งอาหาร อีกครั้งอาทิตย์ละครั้งเนาะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งประมาณนี้แม่บ้านจะออกไปช้อปปิ้งไป Costco มั่ง Asian Market มั่ง stop มองละจุดสองจุดประมาณนี้ ถ้าวันไหนไม่ต้องการของเยอะนะคะ เพื่อนๆที่รักจ้าแม่บ้านก็จะ หยุดแค่ Costco ถ้าวันไหนไม่ไป Costco แม่บ้านก็จะ stop ร้าน Asian Market ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าขับรถไปกับบุกี้นาทีก็ถึงร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนาะแถวบ้านปางอยู่ แถวบ้านปางอยู่มันห่างออกจาก ในเมืองบ่บ่ไกลปานใดค่ะขับรถประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีก็ถึงอ่า Danbury แล้วเนาะ Danbury ก็เป็นจุดแหล่งศูนย์รวมอาหารแหล่งช้อปปิ้งมี mall มี ให้เฮาได้เดินช็อปเลือกซื้ออาหารตามใจประมาณนี้ ร้าน Asian Market ก็มีอยู่สองสามร้านอยู่หันค่ะ ก็มีแต่คนลาวละขายค่ะ คนลาวเปิดร้าน ขาย Asian Market ประมาณนี้นี่ก็ บรรยากาศ มานี่เลยค่ะ หน้าปากซอยนะคะ แม่บ้านชอบเดินขึ้นมาหน้าปากซอยก่อนค่ะ ถ้าวันไหนไม่ขี้เกียจเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปท้ายซอยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินลงไปท้ายซอยดูซอยตันเนาะค่ะเนาะ ซอยที่แม่บ้านอยู่เนี่ยมันเป็นซอยตัน ถ้าลงไปทางหลังบ้าน ถ้าขึ้นมาทางหน้าบ้านก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นถนนสายหลักที่ออกไป ในเมืองไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหม หน้าปากซอยก็จะมีจุดที่ป้ายเขียนคำว่า stop นั่นแหละค่ะ คือ ถนนหลักค่ะ ถนนหลักก็คือ Shortwood Road ค่ะ ถนนหลักแยกไปก็เป็น Shortwood Road ออกไป Stop and Shop ออกไป mall ออกไป Danbury รถน้องโรงเรียนก็มาจุดหมองหันนะคะหยุดหมองหันนะหมอง stop นะน้องนารินก็ขึ้นรถหมองนี้ค่ะ ที่พ่อบ้านขึ้นมาส่งน้องนารินทุกวันทุกวันก็หน้าปากซอยนี้แหละค่ะ หน้าปากซอยตรงนี้เลยค่ะ แต่ก่อนนี่ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านนะคะ ที่ขึ้นมาส่งมารับน้องนารินหน้าปากซอย แต่ระยะหลังนี่จะเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านค่ะ สลับกันค่ะ หน้าปากซอย ถึงหน้าปากซอยแล้วค่ะเนี่ยแม่บ้านก็จะตีโค้งกลับนะคะ เนี่ยตีโค้งกลับเข้ามาในซอยบ้านเนี่ยค่ะ Spruce Ridge Drive นะคะถนนเส้นนี้ถนนเข้าหมู่บ้านนี่สร้างมาได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ก่อนนี่ก็เป็นป่าต้นคริสต์มาสค่ะ เขาเพิ่งมาแบ่ง เขาเพิ่งมาแบ่งขายในประมาณสิบกว่าปีค่ะ บ้านหลังแรกที่สร้างขึ้นก็คือบ้านแม่บ้านนี่แหละค่ะ ถนนตรงนี้แม่บ้านมาซื้อยังเป็น ถนนขี้ดินอยู่เลยค่ะ ยังทันได้เทปูนประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ คือที่ เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยค่ะเนี่ย บ้านหลังนี้อาจจะมองไม่เห็นนะคะ อาจจะมองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะรถ อเมซอนรถจดหมายมาค่ะ มันหยุดก็ได้ นี่ที่แม่บ้านเดินเนี่ยก็เป็นที่ดินเจ้าแรกเลยค่ะ ที่เพิ่นแบ่งขายก็มีทั้งหมดสิบกว่าที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นแบ่งเป็นสิบกว่าครัวเรือนค่ะ เนี่ยบ้านหลังนี้เลยค่ะ ที่แม่บ้านมาเก็บหมากพีชหรือหมากหน่อไม้เนี่ยค่ะ นี่ก็คือที่ของเพิ่นค่ะเพิ่นแบ่งขายประมาณสิบกว่าหลังค่ะอืมอากาศเย็น เย็นอีหลีค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะได้เวลาออกไปช้อปปิ้งอาหารนะคะไปตามแม่บ้านออกไปช้อปปิ้ง Costco ซื้อปิ้งซื้อหาอาหารมาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ เข้าบ้านออกไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ ได้เวลาพอดี แล้วแล้วแม่บ้านก็เจอพริกต้นหอมกระเทียมเจียว That one look good.
Huh?
That one look good.
That's very good. Uh, it's got sausage, pepperoni, peppers, and stuff like that. Take them off. You do like them. You can take them off. You can take them off.
I
No, I think we have a whole box, don't we? Yeah, we still have a whole box.
Welcome home. มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ วันนี้อาทิตย์นี้สำหรับวันนี้อาทิตย์นี้เนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เดี๋ยวแม่บ้านขอจัดแจงเอาของเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ มีทุกจุดทุกมุม อาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะเนาะ ช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งค่ะ อาหารเย็นที่เรียบเรียบเรียบง่ายของแม่บ้านเนาะค่ะ ก็มีเนื้อสเต็กนี่ค่ะ มีมักกะโรนี and cheese และก็บรอกโคลีลวก แค่นี้แหละค่ะ อาหารที่เรียบง่ายอยู่ง่ายกินง่ายของแม่บ้านอเมริกา อาหารเย็นจ้ะ อะไรมากมายเนาะค่ะเนาะ